สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแอป Nike Run Club นะครับผม เป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพและชอบออกกำลังกายนะครับผม ทางตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะแสดงพื้นที่แผนที่ที่เราอยู่ณตรงนั้นนะครับผม เป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นที่ว่าเรากำลังจะวิ่งตรงไหนนะครับ กดเข้ามาที่ตรงกิจกรรมนะครับผมจะเป็นการแสดงว่าเอ่อกิจกรรมที่เราทำไปเมื่อล่าสุดครับผม เป็นการวิ่งของเราอะไรอย่างนี้ครับ จะเป็นบันทึกเอาไว้อยู่ในหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับ และเมื่อกดมาที่คลับนะครับ จะมีแบบว่าเป็น challenge ให้กับแบบว่าผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันนะครับ ผมได้ challenge ตัวเองอะไรอย่างนี้ครับผม พอเราเริ่มกด เอ่อปุ่มเริ่มครับผม เอ่อทางแอปจะทำการนับเคาน์ดาวน์ถอยหลังนะครับผม
การออกกำลังกายขั้นเริ่มต้น
และทางตัวแอปนะครับผมจะบอกระยะทางกิโลเมตรครับผม แล้วก็แคลอรี่ แต่แคลอรี่ตรงนี้ต้องใช้นาฬิกาครับผม แล้วก็จะบอกนับเวลาที่เราเริ่มวิ่ง ทางตัวแอปนะครับผมสามารถเชื่อมต่อเพลงกับทาง Spotify อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม เมื่อเรากดหยุดนะครับ
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
อ่า ทางตัวแอปจะแบบว่าหยุดให้เราเพียงชั่วคราวครับผม ถ้าเราต้องการที่จะหยุดวิ่งแบบว่า เออวันนี้เหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้เราต้องการแค่แบบว่าเลิกวิ่งแล้วให้กดค้างครับผม ที่ปุ่มนี้ครับ แล้วบอกว่าก็จะลงบันทึกลงไปในกิจกรรมของเราในตรงนี้ครับผมเหมือนเดิม